สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Stock Photo ทุกท่านครับ วันนี้ John Stocker นะครับจะมานำเสนอนะครับเว็บสต็อกนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ปกติเราจะถ่ายรูปขายนะครับ ตอนนี้เรามาศึกษาเรื่องเสียงกันบ้างเลยกันครับภาพมีภาพแล้วก็ต้องมีเสียงนะครับ ทางฝั่งของสต็อกเนี่ยเขาก็จะขยายตลาดมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งวิดีโอนะครับ ทีนี้เราก็มาบุกตลาดของเสียงบ้างเลยกันนะครับ เราจะขายอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆนะครับ ถ้าเป็น Shutterstock นี่เปิดแค่ เพลงนะครับ เพลงอะไรบ้างแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวมาฟังดูเนี่ยดูฮิตเขาก็ฟังเปิดฟังดูก็ได้นะครับ เอ๊ะ มาฟังก่อน นะครับเป็นเป็นเป็นเพลงทั่วไปนะครับ
Shutterstock Music.
นี่ นะครับในส่วนของ เอ่อ Shutterstock นะครับยังยังรับ เอ่อ เป็นเพลงอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ไม่รับซาวอย่างอื่นนะครับ ถ้าใครอยากสมัครดูก็เตรียมเพลงห้าเพลงนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างคลิก Music แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยววิธีสมัครเดี๋ยวผม บอกต่อไปแล้วกันครับตัวนี้เป็นไกด์นำทางก่อนแล้วกันเนาะในส่วนในส่วน Pond ไฟ นะครับ Pond ไฟ ก็ อาจจะเป็น มี Sound Effect ด้วยนะครับ Sound Effect ต่างๆนะครับ Pond ไฟ ก็มีขาย อ่าแล้วก็ Premium Beat นะครับ Premium Beat นี่จะเป็นเพลงนะครับเป็นเพลง อ่าเรามากดฟังดูก่อนก็ได้เขาขายเพลงแนวประมาณไหนนะครับ ใครมีความสามารถด้าน music นะครับสามารถจัดไปได้เลยนะครับต่อไปมาดูที่ ค่ายของ Envato นะครับ Market นะครับเป็นของ Audio Jungle นะครับ Audio Jungle ก็จะมีหลากหลายนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำนะครับรวมไปถึง Pond ไฟ ด้วยเขาจะเขาจะรับ ซาวประมาณ หลากหลายนะครับ อย่างเพลงด้วย Music Pack นะครับเป็น Music Kit นะครับ มีเพลงต่างๆนะครับ แต่ที่ผมจะนำเสนอคือ อ ลองดูเป็น Nature Nature Sound แล้วกันเนาะ Sound Effect นะเป็น Nature Sound พวกนี้เราสามารถไปอัดเสียงธรรมชาตินะครับ Ambient นะครับ Ambient นี่หมายถึงเสียง รอบรอบข้างเสียงทั่วไปนะครับเรามาฟังถ้าสมมุติเราไปชายหาดนะครับลองอัดเสียงชายหาดดู สักครู่ครับสักครู่ เห็นไหมครับ แต่ก็ต้องให้ได้มันเสียงเสียงล้วนๆนะครับเพิ่มมาฟังดูอันนี้เสียงอะไรเอ่ย
Audio Jungle.
เสียงลม วิน winter wind
Audio Jungle. Audio Jungle.
นะครับ เสียงง่ายๆแบบนี้นะครับ เราก็ทำเงินได้ Nature Peaceful Birds Ambient เนี่ย อย่างเงี้ยครับ เนี่ย เสียงไฟก็มี อันนี้เสียงไฟ
Audio Jungle.
ครับ อันนี้ทิ้งไมค์เข้าเข้ากองไฟเลยนะครับ เราจะได้เสียงแบบนี้ <laughs> นะฮะ เสียงฟ้าผ่าก็ได้นะครับ ก็คือพวกนี้มันมันมันได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยว วิธีสมัครวิธีส่งยังไง เดี๋ยวผมอัดคลิปไปเพิ่มเติมนะครับเยอะแยะครับ เวลา เราอยากสมมุติว่า Music Pack มีอะไรบ้าง Music Pack นะครับก็ Ambient Ambient ก็มีนะครับพวกนี้ Ambient ก็จะเป็น sound ต่างๆนะครับ มันก็มีเว็บหลายนะหลากหลายนะครับ ตอนนี้ผมเล็งไว้อยู่ประมาณ สิบยี่สิบ เว็บนะครับ
Audio Jungle.
อันนี้จะเป็น sound ล่องลอยซะหน่อย จะเห็นได้ว่า ถ้าเป็นคลิปเสียงธรรมดาอย่างเมื่อกี้นะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งดอลถึงสิบดอลนะครับ จะจะพอดีเพราะว่า แต่ถ้าเป็นเพลงเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่เนี่ยประมาณ สามสิบ ยี่สิบ ดอลลาร์ถึงประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับ ที่แล้วแต่เราจะกำหนดเอง นะครับ ดู Popular File เนี่ยว่าเป็นยังไง เขาเขาทำอะไรขายขายบ้างเป็น Popular นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเล็งทำสตูดิโออยู่นะฮะ เนี่ยประมาณยี่สิบ
Audio Jungle.
นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เพลงก็ไปไว้ประกอบ ตาม YouTube ตามรายการต่างๆ แล้วแต่นะครับ ใครจะซื้อไปแล้วกันนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ เรามาเริ่มนะครับ สมัคร ขาย Music Stock หรือว่า Sound Stock นะครับ ทีละเว็บกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันครับ ไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ